ราตรีสวัสดิ์ คุณคงไม่คิดว่าผมจะปล่อยให้คืนนี้ผ่านไป โดยไม่มีเรื่องเล่าใช่ไหม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อลมหนาวแรกของปีพัดโชยมา ผมจำได้ดี เพราะคืนนั้นผมนอนไม่หลับ คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีใครจ้องมองคุณอยู่ แม้ในห้องที่มืดมิด คืนนั้นผมรู้สึกแบบนั้นแหละ ลมหนาวพัดหวีดหวิวหลอดช่องหน้าต่างเก่าๆ เสียงมันน่ารำคาญ จนผมต้องลุกขึ้นไปปิด แต่ก่อนที่ผมจะได้แตะบานหน้าต่าง ประตูห้องของผมมันเปิดออกเอง เอียด เสียงน่าขนลุกนั้น ผมยังจำได้ดี มันไม่ใช่เสียงของลม มันเป็นเสียงของการถูกเปิดจากข้างนอก ผมแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ใจเต้นระรัว มองไปยังประตูที่เปิดอ้า ลมหนาวพัดแรงขึ้น พัดเข้ามาในห้อง ราวกับมันกำลังเชื้อเชิญใครบางคน หรือบางสิ่ง ผมค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้ประตู ช้าๆ มือสั่นเทา ผมมองออกไป มืดสนิท ไม่มีอะไรเลย แต่ทันใดนั้น ผมเห็นเงา ตะคุ่มคุ่มๆอยู่ตรงสุดทางเดิน เงาของผู้หญิง ผมยาวสยาย ยืนนิ่ง แล้วมันก็เริ่มขยับ ช้าๆ เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ ราวกับว่ามันกำลังมองมาที่คุณ ใช่ คุณนั่นแหละ ผมจำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้ รู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว ประตูห้องปิดสนิท แต่ความเย็นมันยังคงอยู่ แต่ที่น่าแปลกคือ เพื่อนบ้านของผมบอกว่า คืนนั้นเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้อย่างทรมาน ราวกับว่าวิญญาณกำลังถูกทรมาน แล้วคุณล่ะ คืนนี้คุณจะได้ยินเสียงอะไร เสียงลมหรือเสียงร้องไห้กันแน่ แล้วเงาที่ผมเห็นมันยังคงอยู่ที่ห้องของผม หรือว่ามันตามคุณมาแล้ว